มาเจอดงผักกาดป่าค่ะทุกคน ต้นลาบที่ใดบุตัวนี้เนาะจ้าเนาะ ดอกลาบค่ะทุกคน ผักกาดป่า โอ้ย อ่อนๆ จ้ะ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เอ้า โอ้ นี่ค่ะทุกคน เก็บสิคะ รออะไรนะจ๊ะเนาะ <laughs> เห็นผักหยังเอาเบิดซุผักเลยค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ เป็นดอกแล้วก็เก็บเอาอยู่จ้ะนี่ งามค่ะ งาม เอาเล็กๆ น้อยๆ ค่ะทุกคน นางสิตำป่นปลาทูมื้อแลง ตำป่นอีกแล้ว นางบ่พ้นตำป่นเนาะค่ะเนาะ กินกับลวกผักกับแม่นตำป่น ตำน้ำพริกละค่ะทุกคน แล้วมันแซ่บนะคะเนาะ เก็บเอาค่ะ เก็บเอาจักหน่อย ไปลวก นี่ บังเอิญมาเจอป่านี่เนาะค่ะเนาะ อุ้ย งามเลยค่ะทุกคนดูสิ เก็บเอาดอก อุ้ย งามหลายจ้ะ นางก็จะบ่เก็บเอาหลายเนาะค่ะเนาะ กระเป๋านางเต็มค่ะทุกคน บ่แม่นหยังดอก <laughs> กระเป๋าเต็มค่ะ กระเป๋าเต็มแล้วจ้ะเนาะ ก็เลยจะบ่ได้หลาย ไปค่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะเนาะ หอมปากหอมคอ โอ้ ปุ่นจ้ะ งามมากเลยค่ะทุกคน ตะกี้นางก็เคยเล็งไว้แล้วป่านี่ มันนานแล้วค่ะทุกคน จนนางลืมแล้วค่ะเนาะ จังนางเฮ็ดงานบ้านหลาย มันเลยบ่ได้มาเก็บค่ะทุกคน โอ้ย งามมากเลยค่ะ งามๆ ค่ะทุกคน โอ้ งามหลายจ้ะ พอแล้วจ้ะ หอมปากหอมคอ เอาไปกินกับตำป่นเนาะค่ะเนาะ ไปตำป่น นางสิตำป่นมื้อแลง ทั้งสิแกงอ่อม ทั้งสิตำป่น จักสิเฮ็ดหยังกินค่ะทุกคน แต่ละมื้อนะคะทุกคน ไปค่ะ หอมปากหอมคอนะคะ ไปแล้ว งามหลายจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องน้อยๆ ของนางเลยจ้ะทุกคน อันบอกว่าไปแล้วติ มือนี่ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน มือนี่ไปเก็บ <laughs> มือสาวไปเก็บค่ะทุกคน งามเนาะค่ะเนาะ มันงามแหมจ้ะ นางก็อดบ่ได้ค่ะทุกคน นางหยุดบ่ได้ มันงามหลาย โอ้ย กำลังงามค่ะทุกคน ป่านี่ ป๊าด พู้นนะค่ะทุกคน งามหลาย